ก็ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่ร้าน The View นะครับ พวกเรา Singular ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เลยนะฮะ ด้านนอกด้านในด้วย ด้านนอกนี่คือได้ยินเราไหมฮะเนี่ย ใช้ได้ได้ยินอยู่นะฮะ ขอบคุณครับ ก็ วันนี้มาไกล มาไกลนะฮะ ก็ แล้ว คุณพี่มาจากไหนฮะ โอ้ เครื่องดื่มที่นี่ดีอีกแล้วนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณมากที่ไม่ว่าจะใกล้จะไกลเนาะก็ มาดูเรานะ
ฮัลโหลฮะโอเคฮะสวัสดีทุกคนฮะไมค์เพิ่งดังนะครับ โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคนะก็คนเยอะอย่างงี้นะฮะขอเสียงกรี๊ดให้พี่ซินสักครั้งได้ไหมฮะ
ฮะ หูหนวกไปเรียบร้อยแล้วฮะ เราขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ขอเสียงกรี๊ดให้ พี่นัทกล้ามปูอีกหนึ่งที เคยเห็นพี่แก๊กสล็อตแมชชีนไหมฮะ อีกหน่อย อีกหน่อย อนาคตอยู่ไม่ไกล
ไอดอลเลยฮะคนนั้น
ฮะ ก็ ทักทายกันพอหอมปากหอมคอเนาะไปฟังเพลงกันต่อดีกว่า ไม่ค่อยแน่ใจในตัวฉัน สิ่งที่ฉันทำเป็นอย่างฝันที่เธอต้องการทุกครั้งยังเป็นอยู่อย่างนี้และฉันก็รู้ไม่มีทาง ไม่อยากฝืนใจต่อไป เธอลองมองอีกทีให้ชัดเจนลงไป มองดูใหม่อย่างช้าๆและเปิดใจ อีกสักครั้ง เธอจะได้รู้ว่ามีผู้ใด อยู่ในตัวฉันให้เธอค้นเจอ มองดูให้ซึ้งถึงความหมายมากมาย ให้เธอดูและตัดสินใจ เธอยังลังเลอยู่อย่างนั้น คงไม่มีวัน ที่เราจะพบทางไปรับรู้ในบางสิ่งที่ฉันจะไม่ซ้ำกับใครคนอื่นอยากให้เชื่อในสิ่งนั้น เธอลองมองอีกทีให้ชัดเจนลงไป มองดูใหม่อย่างช้าๆและเปิดใจ อีกสักครั้ง เธอจะได้รู้ว่ามีผู้ใด อยู่ในตัวฉันให้เธอค้นเจอ มองดูให้ซึ้งถึงความหมายมากมาย ให้เธอดูและตัดสินใจ เธอลองมองอีกทีให้ชัดเจนลงไปมองดูใหม่อย่างช้าๆและเปิดใจ ครั้ง เธอจะได้รู้ว่ามีผู้ใด อยู่ในตัวฉันในเธอคนใจ มองดูไม่ซึ้งถึงความหมายมากมาย เธอดูและตัดสินใจ อยู่ในตัวฉันในเธอคนเธอ โอ้ ให้เธอดูและตัดสินใจ ตัดสินใจ